ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะเจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วจ้านะจ๊ะวันนี้เนาะก็เป็นช่วงสุดท้ายก็คือเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะนะคะก็ เสียงเริ่มหายละ <laughs> นะก็ว่าไปนะคะก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะคิดอะไรหวังอะไรสมความปรารถนาแล้วกันเนาะก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนค่ะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณนะคะเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัวก็หารายมือโงเฮงโหราศาสตร์ทายไพ่ออราเคิลและวิชาที่ต้องพูดแน่นอนเลยค่ะก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะเป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์ภาคภูมิใจสุดๆเลยเพราะเป็นศาสตร์วิชาที่พลิกดวงชะตาอาจารย์ต่ายจริงๆนะคะ หลายครั้งที่ทำให้เปลี่ยนดวงชะตาแต่ว่าต้องขึ้นอยู่กับที่บุญบารมีตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะว่างั้นเลยเนาะนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ สูตรหนึ่งนะคะท่านใดอยากเรียนอันนี้ค่าเรียนเพียงแค่ 2,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณจะได้ รับการวิเคราะห์หาดาวเด่นออกมาอาจารย์พูดเลยนะคะว่าอาจารย์เป็นหนึ่งในตองอูในเรื่องของการหาดาวเด่น นะคะเพราะจะถ้าเกิดคุณสังเกตดูคุณจะเห็นเลยว่าเลขของอาจารย์ ต่าย <laughs> เข้าทุกงวดเข้าทุกงวด <laughs> ลองดูนะคะประมาณนั้นหาดาวเด่นออกมาแล้วไปจับในตารางนะคะซึ่งในตารางเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เตือนและบอกเสมอคือศีลทานภาวนาบุญต่อบุญค่ะที่จะทำให้เราร่ำรวยมีเงินมีทองขึ้นมาได้เนาะนะคะไม่สร้างกุศลไม่สร้างบุญมันพูดยากนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือเลขเด็ดตาทิพย์นะคะเลขเด็ดตาทิพย์ของอาจารย์ต่ายเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ 2-3 เล่มสุดท้ายแล้วหมดแล้วหมดเลยถ้าท่านใดเข้ามาที่หลังก็อาจจะได้เป็นไฟล์ภาพไปแทนนะคะ1เล่มเนาะนะคะ ความแม่นยำตามนี้เลยนะคะ เห็นไหมเนาะขออนุญาตวางละเจ็บคอ เสียงหาย แล้ว เรามาดูผลงานกันดีกว่าเนาะว่าเป็นอย่างไรเล่านี่นะคะ เอาเลขดับบนก่อน ตึ้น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 เลขดับบนค่ะงวดนี้ออก65ลองดูกันนะคะตุ๊ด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 งวดของวันที่16สิงหาคม65ไม่มีแต่ว่าเอาอยู่ ดูเลยดูเลยดูเลยต่อไปค่ะเลขดับร่างของเราค่ะ นะเลขดับร่างค่ะ งวดนี้ออก63สแกนดูกันค่ะตุ๊ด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 ดับก็เราก็ยัง เอาอยู่ เยี่ยงนี้เลยค่ะมีคนเล่าให้อาจารย์ฟังนะคะ อาจารย์ก็นึกขำๆอยู่เหมือนกันเนาะมีคนเอาเลขของอาจารย์นะคะเขาเล่าให้ฟังว่ามีคนเขาเอาเลขของอาจารย์นะ ไปขายเลขหวยเลขดับนี่แหละเอาไปขายนะคะให้เลขดับมาทุกงวดเลย บอกว่าของงวดละ 1,500 <laughs> ไม่เกรงใจเราเลยหรอ กูก็สาคิด เนาะกูสาคิด เอาไปง่ายๆขายง่ายๆเลยใครอยากซื้อมาซื้อได้เลยนะจังขาย 1,500 เหมือนกันเอาไม่เอาอะเอาแพงไปเอา500พอ ขายเบอร์เลขดับเนี่ยที่โชว์อยู่หน้าจอเนี่ย500พอ ไม่เป็นไรหรอก แล้วแต่คน เขาเรียกว่า กลเม็ดของเขาว่าไปเนาะนะคะอ่ะมาดูทักษะพารวย นะคะส่วนของทักษะพารวยเนาะ อันนี้อยากเป็นคลิปหนึ่งที่อยากฝากให้ช่วยกันดูนิดนึงเพราะว่าบอกได้เลยว่าเข้าทุกงวด เข้าทุกงวด <laughs> เรียกมันเยอะอาจารย์ VIP เข้า VIP ค่ะนะถ้าบอกมันเยอะอะถ้ามันน้อยก็เข้า VIP นะ VIP รอบนี้ก็ปังเลยค่ะ63เต็มเต็มเนาะนะคะงวดนี้อังคารค่ะ36นะคะ63ข้างล่างข้างบนค่ะ65แล้วก็ธกสค่ะ38ข้างล่าง ออมสิน781ไปละชีวิต <laughs> เนาะงวดนี้ออกอะไรก็ตามคลิปไปดูนะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็ เลขพ่วงเพชรค่ะนะพ่วงเพชรบอกได้เลยว่า3ตัวเนี่ยเข้าทุกงวดเช่นเดียวกันเข้าทุกงวดนะคะโดยเฉพาะเลขวิ่งเขาอะมาแน่นอน1ตัว2ตัว3ตัวแล้วแต่แน่นอน1ตัวต้องมาแน่นอนพูดอย่างนี้ทุกคลิปทุกคลิป <laughs> ทุกครั้งนี้นะคะงวดนี้เลข5ค่ะนะจ๊ะ2 4 5มา5ค่ะนะก็คือ6 5แต่ว่า6อาจารย์ไม่มีไงเนาะก็เลยหายไปก็เลยกลายเป็น8 3ก็ถ้ามี6ก็เป็น8 6 5 6 3อะไรอย่างเงี้ยแต่มันเข้าได้5ตัวเดียวนะจ๊ะ อ่ะต่อไปค่ะ มาอธิบายเรื่องสูตรหนึ่งเพราะมีสมาชิกใหม่เข้ามาก็ยังไม่เข้าใจเนาะสูตรหนึ่งของอาจารย์จะเป็นแนวตั้ง สูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่ค่ะนะจ๊ะแต่ถ้าเป็นสูตรสองไม่หวั่นแม้หวั่นมามาจะเบิ้ลจะหามจะต้องเอาอยู่ในสูตรหนึ่งของเราล็อกหนึ่งจะมี10 ถึง 15ตัวเท่านั้น15มีแค่ล็อกเดียวคือล็อก7นะคะท่านใดที่มีสูตรก็งัด งัดขึ้นมาดูค่ะอย่าวางไว้เฉยๆความร่ำรวยไม่ได้มาเนาะนะคะงวดนี้อยู่ที่ล็อก6ค่ะออก6 8 5หวยออก8 6 5ค่ะนี่เรื่องนี้เลยเนาะนะคะ ลงทุนสูตรหนึ่งไม่เยอะแล้วค่ะลงทุนแค่ 3,000 กว่าบาทได้กำไรถึง 25,000 บาทอยากได้เข้ามาอาจารย์จะสอนวิธีการเรียนรู้ให้นะคะประมาณนี้เนาะ อาจารย์ก็สอนตรงนี้ไม่ได้หรอไม่ได้ค่ะ <laughs> นะคะมันเป็น อีคิวซังในสมองค่ะเนอะอ่ะต่อไปค่ะเลขเด็ดตาทิพย์เนอะเลขเด็ดตาทิพย์นะคะก็งวดนี้อาจารย์กลับหัวให้นะคะจะได้เป็นการมองได้ง่ายขึ้นเนาะ นะคะจะเป็น6 5 8 6 5 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะอาจารย์พูดเสมอนะคะ8 6 5 8 6 5 2 ตัว6 5ข้างล่าง6 3 8 6 5 ข้างล่าง6 3นะคะความน่าจะเป็นมันมีโอกาสเป็นไปได้แล้วงวดนี้ความน่าจะเป็นใหม่แล้วนะคะต้องบอกก่อนเลยเนาะนะคะให้ระวังมากๆแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากบอกก็คืองวดนี้ค่ะเป็นหวยสัญจรเดี๋ยวพูดให้จบไปเลยแล้วกันจะได้พูดทีเดียวเนาะอ่ะ เอาป้ายลงไม่ใช่เราหรอกเกะกะ <laughs> นะคะงวดวันที่1กันยายนปี68นะคะอาจารย์ให้539 539นะคะ5อะไร53 59 54 52 57 58 3อะไร39 34 32 37 38 9อะไร94 92 97แล้วก็98ค่ะแคปหน้าจอกันเนาะ1 2 3แคปเจอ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 น่าจะทันเนาะขออนุญาตวางนะคะ งวดอ๋อพูดไปเลยเดี๋ยวงง นะคะงวดนี้ความเป็น6ก็สูงนะคะความเป็น9ก็สูงแต่อาจารย์ให้ความเป็น9เยอะอยู่เนาะเยอะอยู่ อาจารย์ให้ความเป็น9เยอะอยู่แต่ว่าอย่าลืม6แล้วกัน6กับ9ตัวเดียวกันย้ำก่อนเนาะนะคะประมาณนั้นลองดูลองพิจารณา เอาละกันนะคะอาจารย์ว่าอยู่ในตารางนี้แหละไม่ไปไหนหรอกเนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็ สำหรับท่านที่อยากจะเข้า VP นะคะอยากจะร่ำรวยเหมือนคนที่เขารวยกันเมื่อ งวดที่แล้วกันนะคะที่กลุ่ม VP กันเนาะก็เพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นอาจจะเป็นพี่ใหม่เศรษฐีค่ะนะคะพี่ใหม่เศรษฐีจะเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกถึงความร่ำรวยเลยเพราะว่ามันมีตัวเลขขึ้นในขณะที่ บริกรรมคาถาหรือสวดมนต์ตามที่แผ่นที่ให้ไปนะคะสวดมนต์คาถาไว้แล้วเดี๋ยวคงจะมีโชคลาภเกิดขึ้นเนาะแล้วก็ พี่ไทเกอร์อายค่ะนะคะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภนะคะแล้วก็พี่หินถูกหวยค่ะนะคะยูนิคายเป็นหินที่บ่งบอกถึงเรื่องของการถูกหวยเฉียดไปเฉียดมาลองเอาไปดูเนาะแล้วก็มีหินไพไลท์ให้ด้วยนะคะและ หิน หยกน้ำผึ้งหมายถึงเรื่องของการเงินหมุนเวียนการเงินที่คล่องตัวและโชคลาภการเงินที่เข้ามาและอื่นๆเนี่ยค่ะพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้นะคะลองเลือกและพิจารณาเอาว่าชอบแบบไหนนะคะ1เส้นจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 70% ได้ สูตร1ฟรี1สูตรนะคะถ้าเป็น3เส้นนะคะจะได้ ส่วนลดอีก 70% ได้ VP ของอาจารย์ต่าย20งวดได้สูตร1และสูตร2นะคะว่างั้นเลยเนาะแล้วรอบนี้นะคะเป็นหวยสัญจรที่จังหวัดตราดนะคะตราด นะคะดังนั้น ให้ระมัดระวังนิดนึงหลักการของหวยสัญจร มีอยู่3ข้อ3ข้อ ไอ้นิ้วนี่มันไม่ค่อยจะขึ้น <laughs> นิ้วเหมือนล็อก3ข้อนะคะมีอยู่ด้วยกัน3ข้อนะคะข้อแรก เลขเก่า จะกลับมา ไม่เบิ้ลไม่หาม1ไม่เบิ้ลไม่หามเลขเก่ากลับมาไอ้1ไม่เบิ้ลไม่หามเลขเก่ากลับมานะคะ ไม่เบิ้ลไม่หามเลขเก่ากลับมา3ข้อเนาะจำไว้นะคะดังนั้นคนที่ถือสิทธิ์ของ สูตรหนึ่งไว้แนะนำว่าอย่าหักโหมเล่นโบะแต่ความน่าจะเป็นไม่น่าจะเบิ้ลหามนะคะความน่าจะเป็นไม่น่าจะเบิ้ลหามแต่ก็ไม่อยากไปเชื่ออะไรซะ 100% เพราะว่า เมื่อมันเป็นหวยสัญจรทีไรมักจะมีปาฏิหาริย์ขึ้นอยู่เสมอๆนะคะ <laughs> นะเอาแค่เบาๆหวยไม่ได้มีวันนี้พรุ่งนี้หมดเนาะนะคะเบาๆก่อนแล้วไว้กินรอบหน้ากันเอาเบาๆเล่นเบาๆอย่างเช่นซื้อลอตเตอรี่10ใบก็เหลือ10ใบก็เหลือใบเดียวพออย่าไปเยอะแค่ ได้เล่นละสบายใจอย่างนั้นนะคะแล้วก็มี สมาชิกเข้ามาบ่นนะคะเข้ามา บ่นบอกว่าไม่เคยถูกหวยเลย อาจารย์ก็เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลถูกแค่2งวดเองอาจารย์เลยแคปหน้าจอให้ดู ตรงไหนคะ2งวด <laughs> เงียบเลยนะคะ2งวดเนาะนะคะบางคนยอมรับความจริงคนประเภทไม่ยอมรับความจริงนี่อย่ามาเล่นหวยเลยค่ะเนาะความจริงยอมไม่รับยอมรับไม่ได้อยากให้อาจารย์บอกหวยว่าวันนี้เล่น8 6 5ข้างล่าง6 3เอาแบบนี้และอย่างนี้ทุกงวดทุกงวดโอ้โห งวดละ10 ล้านฉันก็กล้าซื้อฉันพูดเลย ป้านี่คนเรานิสัยนะประมาณนั้นเนาะ ให้63บนอีกครับคนเลยครับป้าชีวิตอาจารย์ก็ชักสงสัยว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรเนาะเขาถึงไม่ถูกหวยทั้งๆที่คนอื่นเขาถูกกันโครมโครมบางคนกล้าที่จะยอมรับมาพูดมาเลยว่าอาจารย์ให้ถูกนะแต่หนูอะเล่นไม่ถูกเพราะหนูเลือกเล่น ใช่ไหม เลือกเล่นบน4ตัวล่าง4ตัวยังจะเลือกอีกเนาะ <laughs> เจริญ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะอาจารย์ก็ไปดูเบอร์โทรศัพท์ของเขานะคะ เล่น อาจารย์ขอ XX ไว้นะคะเพื่อเป็นการเข้าใจเนาะเลขของเขาคือ2009เลขที่เสียพูดผิดค่ะ20 09 90และก็09เขาบอกว่าทายอาเพศทายมฤตยู แล้วข้างหน้าแล้วก็ยังมีหลายคู่เดี๋ยวค่อยอธิบายทีละคู่เนาะทายอาเพศทายมฤตยูคุณดูสิ ชีวิตเขาอะอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงนะคะไม่แน่นอนนะคะ20ปัญหาเรื่องของครอบครัวเขาค่ะคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่กี่คำก็มีปากมีเสียงจะเกิดอาเพศเกิดขึ้นเนาะความรักก็ไม่ยั่งยืนมีคนเข้ามานี่นะคะ20จันรูปัญหาส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องมือที่3นะคะประมาณเรื่องของการงานทำงานหนักงานเหนื่อยทำงานเกินหน้าที่ทำงาน ผลงานไม่เข้าตากรรมการนะคะรับราชการซะด้วยเนาะนะคะคนรับราชการดาวเด่นต้องมีคู่15ค่ะแล้วจะรุ่งเรืองนะต้องพูดเลยเนาะเนี่ย ไม่รุ่งหรอกทำท่าตายเนี่ยทำเข้าไปเถอะเจ้านายไม่เห็นค่านะคะเรื่องของการเงินเก็บเงินไม่อยู่เงินเข้าซ้ายออกขวาแต่เงินไม่ขาดมือนะแต่เก็บไม่อยู่ค่ะมาเงินมักจะได้มาแบบปาฏิหาริย์เช่นอยู่ๆก็ถูกหวยอยู่ๆก็มีคนเอาเงินมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นแต่ต้องเจียนตัวค่ะเจียนตัวสุดของมันค่ะถึงจะได้มาเพราะอะไรมันมีคู่97ได้มาแบบปาฏิหาริย์ค่ะดังนั้นบอกได้เลยว่า อย่างเนี้ยเกิดปาฏิหาริย์แล้วใครอยากให้อาจารย์วางเลขให้เชิญได้เลยนะคะอาจารย์เป็น หมอวางเลขให้กับทาง True กับ DTAC นะคะที่จะต้องมาเจอตัวนะไม่ใช่ไปวางบนเพจฟอร์มไม่ใช่นะคะมาเพราะว่าเบอร์แต่ละเบอร์เนี่ยเบอร์มันสวยจริงแต่กับอีกคนนึงใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยประมาณนั้นมีเหตุมีผลของมันอยู่เนาะใครอยากให้อาจารย์วางเลขก็เข้ามาได้เลยนะคะประมาณนั้นหรืออยากให้อาจารย์ตรวจเช็คดวงชะตาเบอร์โทรศัพท์ดวงชะตาหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็เข้ามาได้ค่ะทักอาจารย์ต่ายที่หมายเลขนี้เลยเนาะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะทักเข้ามาได้เลยเนาะประมาณนั้นนะคะวันนี้ก็ใช้เวลาเยอะอาจจะต้องบ๊ายบายแล้วเจอกันค่ะวันนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆเฮงๆคิดอะไรหวังอะไรสมความปรารถนาเงินทองหลั่งไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงแบบป๊อกอายนี่นะคะรวยๆเฮงๆค่ะวันนี้สวีดัสสวัสดี ลูกสาวบอกว่าไม่จ๋าไม่จ๋า คิดถึง <laughs> วันนี้เลยต้องรีบไปหาแกละวันนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งให้อาจารย์ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ